ทุกคนครับจากข้อมูลตรงนี้ผมอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ทุกคนครับ คลิกเมาส์ครั้งที่ 1 คลิกเมาส์ครั้งที่ 2 คลิกเมาส์ครั้งที่ 1 คลิกเมาส์ครั้งที่ 2 ต่อไปทุกคนตั้งข้อสังเกตต่อครับ ผมคลิกเมาส์อีกทีหนึ่งสังเกตไหมครับ เคอร์เซอร์พร้อมที่จะให้ผมพิมพ์ลงไปเลยครับ อย่างเช่นผมพิมพ์ตัวเลขอะไรก็ได้ครับ Enter Enter แล้วหลังจากนั้นทุกคนสังเกตไหมครับ ตอนนี้เดือนเมษใช่ไหมผม unhide ทุกคนคลิกลงไปครับ และวันต่อไปสมมุติตอนนี้เมาส์ผมอยู่ที่ไหนก็ได้ ผมคลิกไปที่ Hide อีกครั้งหนึ่งเดือนต่อไป นี่ครับทุกคนครับ Hide Unhide อย่างเซียน ในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นทุกคนติดตามผมมาได้เลยครับ สเต็ปแรกผมคลิกไปที่ไฟล์ Save As แล้วเลือกตรงนี้เป็นคำว่า Excel Macro Enable Workbook คลิกปุ่ม Save ต่อไปครับ สเต็ปต่อไปผมคลิกไปที่ Developer แล้ว Record Macro Macro 1 This Workbook คลิกปุ่มโอเค หลังจากนั้นจุดเริ่มต้นของข้อมูลตัวเลข ผมขอคลิกไปที่ B5 แบบนี้ทุกคนครับ แล้วหลังจากนั้นผมขอไปที่ Home แล้วเลือกเป็น Format เลือกตรงนี้ครับ เป็นคำว่า Hide Column ครับ คลิกลงไปครับ หลังจากนั้นผมขอคลิกไปที่ Developer แล้ว Stop Recording ต่อไปครับ Record Macro อีกครั้งหนึ่ง ตั้งชื่อเป็น Macro 2 This Workbook โอเค หลังจากนั้นเลือกตรงไหนก็ได้ให้โดนข้อมูลอย่างเช่น C4 แล้วไปที่ Home เลือกตรงนี้เป็นคำว่า Find and Select Go to Special แล้วตามด้วยคำว่า Current Region ตอบโอเคครับ สุดท้ายทุกคนคลิกไปที่ Format แล้วก็อะไรครับ Hide Unhide ขอเป็นเลือก Unhide Column ครับ คลิกลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยก่อนจบ ผมขอคลิกเมาส์ไปที่ A4 แล้วกัน แล้ว Developer Stop Recording หลังจากนั้นลองซักซ้อมกันอีกครั้งทุกคนครับ Macro เติม S Macro 1 Run โอเค ต่อไปครับ Macro เติม S Macro 2 Run นี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการบันทึก Macro สเต็ปต่อไปทุกคนครับ คลิกไปที่ Macro เติม S แล้วเลือก Macro 1 แล้วก็ Edit ครับ เราจะมาปรับแต่งคำสั่งกันที่ Macro 1 ทุกคนครับ วิธีการก็คือผมค่อยๆตั้งข้อสังเกตครับ ผมลบตรงนั้นออกไปสีเขียวๆใช่ไหมครับ ผมขอกดปุ่ม Backspace อีกครั้ง แล้วคลิกเมาส์ไปที่หลังคำว่า Select Enter ลงมา หลังจากนั้นผมขอเป็นคำว่า do until active cell dot อะไรครับ value เท่ากับอะไรดีทุกคน เท่ากับค่าว่าง แล้วหลังจากนั้นทุกคนครับ ผมข้อเลือกตรงนี้เคาะแท็บลงไป คลิกไปที่หลังคำว่า true enter ลงมา แล้วก็อะไรครับ loop ก่อนที่ผมจะ loop ผมขอเป็น active cell dot offset ก็คืออะไรครับ เลื่อนเมาส์เคอร์เซอร์ไปทางขวาก็คือ 0 row ใส่คอมมา1คอลัมน์ปิดวงเล็บ แล้วก็ dot select ทุกคนครับ ส่วนที่เหลือเราก็มาใส่เงื่อนไขกันไปว่าอะไรครับ if active cell dot value ไม่เท่ากับอะไรดีทุกคนครับ ไม่เท่ากับค่าว่าง then เราจะสั่งให้เขา hide นั่นเองทุกคนครับ ผมก็มาเขียนเงื่อนไข เขียน loop ครอบไว้ประมาณนี้ แล้วที่เหลือก็เลือก 3 บรรทัดนี้เคาะแท็บ หลังจากนั้นทุกคนก็ลองอะไรครับ F8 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 สังเกตนะครับ F8 ไปเรื่อยๆครับ F8 ไปเรื่อยๆเนาะ ทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอเซลล์ว่าง สังเกตดูครับ ยังไม่เจอเซลล์ว่างใช่ไหมตอนนี้เจอเซลล์ว่างแล้วออกจาก loop ทุกคนครับ หลังจากนั้นผมต้องการอะไรต่อ ผมต้องการให้เขาเดินหน้าต่อใช่ไหมหลังจาก loop แล้ว ผมก็ขอใส่แบบนี้แล้วกัน คอมเมนต์ทุกคนครับ หลังจากนั้นทุกคนก็เคาะเคาะขึ้นมาแบบนี้ครับ ผมขอสมมุติว่านี่คือ OK cell ตัวแปรนะครับ สมมุติขึ้นมาครับ เท่ากับ active cell dot อะไรดีครับ dot address ก็คือผมต้องการให้เขาจำตำแหน่งเซลล์ที่เลือกไว้ตรงนี้ทุกคนครับ ก็คือ address นั่นเองครับ ชื่อเซลล์ เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นผมต้องการอะไรต่อ ผมก็เขียนต่อเลยทุกคน active cell dot offset ไปทางขวา 0 row 1 column dot select หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปครับ ผมขอดูอีกครั้งหนึ่ง do until active cell dot value ไม่เท่ากับค่าว่าง เอาละครับ แล้วก็เหมือนเดิมทุกคนครับ active cell dot offset ไปทางขวา 0 row 1 column dot select แล้วหลังจากนั้นก็เขียนคำสั่ง loop ครอบเข้าไปครับ ในส่วนของตรงนี้ทุกคน ผมจะเขียนว่า if active cell dot value ที่เหลือก็คือ logic เท่ากับอะไรดีทุกคน เท่ากับค่าว่าง then ผมจะสั่งให้เขาทำอะไรต่อครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ผมขอเขียน end if ก่อน หลังจากนั้นผมไปเลือกบรรทัดนี้ทุกคนครับ แล้ว Ctrl C Copy คลิกเข้าไปบริเวณนี้ Cross Tab แล้ว Ctrl V พอมองเห็นภาพนะครับ นี่คือหลังจากนั้นเราต้องการอะไรต่อครับทุกคนครับ เราต้องการให้เขาเลื่อนไปทางขวาใช่ไหม offset วิธีการผมอาจจะลองอย่างไรก็ได้ทุกคนครับ ผมอาจจะลองนี่ reset ตรงนี้ก่อน แล้วก็อะไรครับ ค่อยๆ ปรับหน้าจอให้พอมองเห็นภาพชัดเจน อาจจะกลับไปที่ Excel ก่อนก็ได้ครับ นี่ครับขอซูมนิดนึง เอาละแล้วไปที่ Visual Basic แล้วปรับตรงนี้ครับ เพื่อการมองเห็นอย่างชัดเจน ผมก็น่าจะไปที่ไหนครับ Macro 2 ก่อนแล้ว run 1 2 3 หลังจากนั้นทุกคนก็ลองขยับขยับนิดนึงแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วอยู่ที่ Macro 1 แล้วค่อยๆ ตั้งข้อสังเกตผม F8 ให้ดูนะครับ F8 ไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตนะครับ ผมเคาะดังๆไปเรื่อยๆนะครับ F8 เห็นไหมครับ ตอนนี้ทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอเซลล์ว่าง พอเจอเซลล์ว่างปุ๊บ เก็บอะไรครับทุกคนครับ ตั้งข้อสังเกตครับ เก็บชื่อเซลล์ตรงนี้ครับ ผมลองชี้เข้าไปดูซิ ตอนนี้ empty ใช่ไหม ผมลองกดปุ่ม F8 อีกครั้งหนึ่ง สังเกตดูนะครับ นั่นคือชื่อเซลล์ F5 เก็บไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมก็ทำไงต่อครับ F8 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 ไปเรื่อยๆ สังเกตไหมครับ F8 ไปเรื่อยๆครับ ผมเคาะไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่เจอเซลล์ว่าง ถ้าเจอเซลล์ว่างก็คืออะไรครับ ซ่อนคอลัมน์เห็นไหมครับ ค่อยๆ ตั้งข้อสังเกตทุกคนครับ ทุกอย่างมาจากการตั้งข้อสังเกต ลองผิดลองถูกปรับตัวปรับใช้ Macro and VBA F8 ไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งอะไรครับ ไม่เท่ากับค่าว่าง แล้วออกจากลูป พอออกจากลูปเสร็จแล้ว ผมต้องการให้เซลล์นี้ถูกเลือก ผมก็เลือกตัวแปรเลยทุกคนครับ Ctrl C คลิกไปที่หลังคำว่า loop ตรงนี้ครับ แล้วพิมพ์ว่า range วงเล็บเปิด แล้ว Ctrl V ปิดวงเล็บ dot select นั่นก็คืออะไรครับ ผม F8 ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ 1 2 3 นี่ครับทุกคน นี่คือภาพรวมของวิธีการเขียนโปรแกรม Hide Unhide อย่างเซียน หลังจากนั้นผมน่าจะกดปุ่มอะไรครับ Reset ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ไปที่ Macro 2 ใช่ไหมแล้ว Run เห็นไหมครับ ต่อไปครับเหมือนเดิม ผมก็คลิกไปที่ไหนครับ คลิกไปที่ Macro 1 แล้วหาปุ่ม Run ให้เจอทุกคนครับ Run เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเป็นการทดสอบ แล้วสุดท้ายผมก็ไปที่ไหนครับ Excel Insert Command Button ตรงนี้ครับ แล้ววาดลงไป หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมทุกคน Property คลิกตรงนี้ แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่า Hide หลังจากนั้นผมเล็งไปที่ปุ่ม Double Click แล้วก็ยังไงต่อครับ เลือกตรงนี้ใช่ไหมครับ Ctrl C Copy if เคาะ Space Ctrl V dot อะไรครับ Caption เท่ากับ hide ที่เหลือก็เหมือนเดิมกับ EP ที่ผ่านมาแล้วครับทุกคนครับ else ใช่ไหมแล้วก็อะไรครับ end if นี่คือประเด็นที่เหลือผมขอเลือกตรงนี้ต่อทุกคนครับ แล้วก็อะไรครับ Ctrl C คลิกลงไปเคาะแท็บ Ctrl V คลิกลงไปเคาะแท็บ Ctrl V แล้วปรับข้อความตรงนี้เป็นคำว่า unhide เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เขียนคำสั่ง call ไปต่อทุกคนครับ call ไปที่ไหนดีโมดูล1 dot อะไรครับ macro 1 แล้วตรงนี้ผมก็เลือก Ctrl C คลิกลงไป Ctrl V เสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนจาก 1 เป็น 2 แล้วผมก็ยกเลิก Design Mode ผมคลิกไปที่ว่างๆ เล็งไปที่ปุ่มคลิก คลิก คลิก เห็นไหมครับ ที่เหลือก็เนาะ ผมคลิกไปที่ Design Mode ครับ แล้วเล็งไปที่ปุ่มคลิกขวาก็ได้ Format Control แล้วไปที่ Property ทุกคน Don't move or size with cell โอเค คลิกเมาส์ออกมาว่างๆ ยกเลิก Design Mode แล้วลองใช้งานดูครับ นี่ครับทุกคนครับ ถ้าผมคลิกลงไปอีกครั้งหนึ่งทุกคนครับ ผมก็สามารถลองทดสอบใส่ตัวเลขเข้าไปได้เลยเห็นไหม แล้วผมคลิก Unhide ทุกอย่างก็กลับสู่สภาพเดิม เมาส์อยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วคลิกไปที่ Hide อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ทุกอย่างอัตโนมัติสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม